สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องอดิศรสกลนครด้วยครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนด้วยครับเด้อนะครับ คุณสุชาติมาแล้ว สวัสดีครับ คุณสารแซนวิชแซนวินนะ สวัสดีครับผมนะฮะ สวัสดีสุขุสุขคนนะครับผม ขอต้อนรับสู่ช่องอดิศรสกลนครครับ ช่วงนี้ก็2 ทุ่ม 20 นาฬิกา 48 นาทีด้วยครับพี่น้องครับนะฮะมันไผมาแล้วก็เช็คชื่อมาเด้อนะครับมื้อนี้ก็เจอกันทั้งวันนะครับ ตั้งแต่อยู่กกอกนะครับจนฮอดมาถึงบ้านนะครับนะฮะคุณสุชาติบอกว่าให้หัวใจมาด้วยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขึ้นไปกกอกนะครับก็ตามที่ได้คุยกันกับ FC ไว้เนาะว่าเรามีภารกิจไปใสนะครับ ก็คือไปนั่นแหละครับไป วัด ไปสำนักสงฆ์ภูหลวงเนาะนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ทุกท่านชม แต่ว่า ภาพที่อยู่ในด้านหลังผมนี่ก็คือสถานที่ที่ภูหลวงเด้อนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายข้างในนะครับ ก็เลยถ่ายแค่ตัวเองไว้นะครับ เด้อว่าไปแล้วนะครับ ไปมาแล้วนะครับ สวัสดีทั้ง 5 ท่านนะครับ สวัสดี 6 ท่านที่เข้ามาแล้วนะจ๊ะ 2 ทุ่ม 49 นาทีนะครับ มันไผยังบ่หลับบ่นอนเด้อมาเด้อครับ <laughs> มานะครับอย่าเพิ่งนอนนะครับ มาเช็คชื่อกันก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ก็พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่หนึ่ง ยาวยาวนะครับ ยาวยาวพี่น้องยาวยาวนะครับ เทศกาลงานใดถ้าของไทยอีสานเฮานี่ขาดเสียงพิณเสียงแคนบ่ได้เลยครับพี่น้องครับ ขาดไม่ได้นะครับ เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ไปใส่ก็มีเสียงฟ้อนเสียงลำเสียงแคนนะครับ เสียงพิณนี่ขาดบ่ได้ครับม่วนยาวๆนะครับ คุณนพจีราบอกว่าไม่ถ่ายศาลามาให้ชมหน่อย <laughs> คุยกันไว้ว่าไม่ถ่ายครับ คุยกันไว้ว่าบ่ถ่ายก็เลยบ่ได้ถ่ายอีหลีครับคุณนพจีรานะจ๊ะก็เลยต้องขออภัยว่าบ่ได้ถ่ายนะที่จริงก็จอดรถไว้ใกล้ศาลานั่นแหละครับ แต่ว่า คุยกันไว้แล้วว่าสิบ่ถ่ายก็เลยบ่ถ่ายนะครับ ทุกท่าน คุณสิรินภาบอกว่าสวัสดีจ้าแอดนะฮะสวัสดีครับนะฮะคุณอันพระมนมานะ บอกว่าสวัสดีค่ะกดไลค์ให้แล้วนะคะ สวัสดีครับนะฮะคุณเศรษฐีบอกว่ามาให้กำลังใจค่ะขอบคุณครับขอบคุณ10ท่านที่เข้ามานะครับ ที่จริงผมก็อยากถ่ายแหละครับ FC แต่ว่าเฮากับถือว่าทำตามผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นพาเห็นนะเพิ่นบ่ถ่ายเฮาก็บ่ถ่ายครับเฮาก็ตามทำตามมตินะครับ คุณพี่โอ๊ตมาแล้วคุณอีเวนนิ่งนะฮะ สวัสดีครับ Good evening นะฮะ How are you today นะ I'm fine นะครับ I am okay นะ โอเคอยู่นะ ยังมีสบายดีครับผมยังสบายดีตลอดเวลานะครับพี่โอ๊ตครับ <laughs> ขอบคุณ FC ทุกท่านนะเป็นกำลังใจแรงใจให้นะจ๊ะ วันนี้เขาก็ ขึ้นไปที่สำนักสงฆ์ภูหลวงเนาะก็คือภาพที่อยู่เบื้องหลังผมคืออันนี้คือพื้นที่ในสำนักสงฆ์ภูหลวงนะถึงผมไม่ได้ถ่ายข้างในแต่เดินข้างไปข้างหน้าผมนั่นคือตรง เป็นที่ที่พระอาจารย์เพิ่นพักอยู่นะครับเป็นที่สงฆ์เพิ่นนะครับเป็นที่พักของท่านนะฮะก็คือก่อนที่สิเดินเข้าไปก็คือถ่ายภาพนี่ละไว้นะครับทุกท่านนะครับก็ เฮาก็เลยเข้าไปตามผู้หลักผู้ใหญ่นะครับก็มีหลายๆคนเข้าไปเนาะก็มีทั้ง คุณย่าอาชิคุณยายอุ่นนะครับลุงแหวงนะครับแล้วก็พี่หนิงพี่เมย์นะครับก็เข้าไปข้างในแล้วก็ยูทูบเบอร์ ช่องเล็กๆน้อยๆหลายๆช่องนะครับก็20กว่าคนนะครับก็ตามๆกันมานะครับก็เข้าไปนะครับ ก็มี ผู้นำกล่าวเนาะเขาก็เว้าตามอันพี่แหวงนะครับตามลุงแหวงนั่นแหละครับนะฮะก็เป็นไปด้วยได้ด้วยดีนะครับผมสรุปให้ฟังก็ได้สำหรับท่านไหนที่ไม่ได้ชมไลฟ์สดเมื่อตอนกลางวันก็คือว่าเราก็ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีในว่า มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ดีตามมติที่ประชุมก็คือเฮากับไปด้วยและร่วมแรงกันไปนะครับคนที่อยู่ก็คือพากันไปแล้วก็เพื่อให้เกิดความสบายใจของทุกฝ่ายนะครับเพื่อที่อยู่ในสังคมด้วยความสมานฉันท์รักใคร่กลมเกลียวนะครับแล้วก็ ลดข้อพิพาทต่างๆนะครับสุดท้ายก็จบไปได้ด้วยดีก็คือท่านก็ ให้ขอขมาลาโทษแล้วเพิ่นก็ ให้เรา อำนวยอวยพรนะครับให้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับก็คือเรา ที่จริงมติออกมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็คือยูทูบเบอร์สามารถยังอยู่ได้พื้นที่ได้ต่อได้แต่ก็มี MOU กันนะครับก็มีเงื่อนไขในกฎระเบียบนะครับต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับก็อันนั้นก็ข้ามไปเนาะอันนั้นก็เหลือแต่ทางนายอำเภอเพิ่นลงออกมาทำเอกสารอีกทีหนึ่งนะครับส่วนวันนี้ก็คือทางยูทูบเบอร์ก็ โดยพร้อมเพรียงกันก็คือไปขอขมาลาโทษนะครับนะ วันนี้เรามาคุยกันสนุกสนุกนะครับเพราะว่าก็วันนี้ที่กกอกมีอย่างแหน่ก็ขึ้นไปตอนเช้าเนาะตอน9โมงตอนกลับลงมาก็เนื่องจากว่ามันเป็นพื้นที่ที่ช่วงนี้กับ comfort zone นะครับก็ต้องหาอยู่เมาะๆแม่ๆหาอยู่ให้เป็นนะครับอยู่ให้เป็นนะครับอยู่ให้ถูกที่ถูกทางนะครับก็เลยไปหาไลฟ์สดอยู่แถวๆร้าน ก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ <laughs> คุณเศรษฐีบอกว่าต่อไปเขาไม่มีอะไรจะ จับผิดลุงนะเลี้ยงไก่ข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยว โอ้ก็ว่าไปคุณเศรษฐีนะครับ <laughs> คุณวิมลบอกว่าวันนี้ไม่ได้ดูไลฟ์สดเลยไม่ว่างโอ้ไม่เป็นไรนะครับก็ ยังมีโอกาสเยอะแยะครับเดี๋ยวก็ติดตามดูในช่วงที่เราไลฟ์ก็ได้ครับพี่ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราได้สม่ำเสมอเพราะว่าทุกคนก็มีพลังหน้าที่การงานต่างกันนะครับก็วันไหนว่างก็เข้ามาชมย้อนหลังได้นะครับคุณยางพารากดไลค์ให้แล้วคุณวรรณาให้หัวใจมาคุณเศรษฐีบอกว่าแอดขอถามหน่อย เราเคยบล็อกคนที่มาป่วนแต่เขาอาจจะมีช่องของเขาเวลาเขาไลฟ์เราจะเข้าไปดูเขาไม่ได้แสดงว่า เขาเคยมาป่วนช่องอื่นใช่ไหมก็น่าจะใช่นะครับถ้าบล็อกแล้วก็บล็อกเลยครับไม่มีการเห็นหน้ากันอีกต่อไปนะครับ <laughs> ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับมันอยู่ในแบ็คลิสต์ครับเป็นขึ้นบัญชีดำไว้แล้วนะครับก็คือ ถ้าอยู่ใน บล็อกไว้ ในก่อนหน้านั้นก็คือ ก็ไม่เห็นกันอีกต่อไปนะครับก็เหมือนอยู่กันคนละประตูนะครับ คุณนาชุนันบอกว่ากดปุ่มให้แล้วจ้าน้องขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะจ๊ะเน็ตผมเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่ามันขึ้นแจ้งเตือนมาไหมมันบอกว่า อะไรนะข้อผิดพลาดทำให้ stream ลื่นไหลดังนั้นผู้ชมอาจจะประสบกับปัญหา buffer คืออะไรอะระบบเหรอ คุณพกามาศเข้ามากดไลค์ให้แล้วค่ะดูคลิปป้ากินข้าวกับ4คนพ่อแม่ลูกแล้วมีความสุขค่ะขอบคุณครับคุณซาลิเซลนะฮะบอกให้หัวใจมาคุณทองคุณพงษ์สวัสดี คุณพงษ์เหรอฮะสวัสดีจ้าแอด คุณพงษ์โชคชัยเนาะสวัสดีจ้าแอดกดให้แล้วจ้าขอบคุณครับคุณหญิงบอกว่ารู้ไหม <laughs> ไม่รู้ครับ <laughs> คุณหญิงเล็กพันบุตรนะฮะไม่ทราบเหมือนกันครับคุณหญิงครับ ก็เรา เดี๋ยวนะผมอาจจะมีรูปไม่เยอะนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เอามาพูด เล่าสู่กันฟังละกันนะครับ ก็ ช่วงที่ อันนี้เนาะ นี่ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งซึ่ง เราก็ ก่อนที่จะไป นะครับแต่ข้างในผมไม่ถ่ายนะผมก็ถ่ายแค่บรรยากาศว่าเราก็ไป ทำหน้าที่ของพวกเรานะครับแล้วก็ขี้ฝุ่นไงง่องแบบนี้แหละครับก็ขี่รถตามๆกันไปนะครับก็มีรถของ บุคคลที่ ขับตามพวกเราไปก็มีนะครับ ก็เป็นทางนั้นล่ะครับนะ <laughs> แล้วก็ เรารู้ๆกันอยู่เนาะก็เอาเป็นว่าไม่พูดถึงดีกว่าก็มีขึ้นไปทำข่าวนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า มีข่าวออกมาหรือยังนะครับ ทุกท่านก็คงจะตามข่าวกันอยู่เนาะนะครับ ถ้าใครรู้ข่าวอะไรแล้วก็ส่งมาให้แอดดูด้วยเด้อนะครับ มีการนำเสนอไปในทางทิศไหนนะครับ คุณหญิงบอก คุณหญิง คุณเศรษฐี ครับผม คุณทอมมี่บัฟเฟอร์คือการเล่นอย่างต่อเนื่อง อ๋อ ขอบคุณจ้า บัฟเฟอร์คือการเล่นอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณจ้า คุณหญิง <laughs> ครับ คุณหญิงครับ คุณวาวา อ่านแล้วนะจ๊ะ อ่านในใจครับ คุณหญิง ครับผม <laughs> คุณทอมมี่ เน็ตน้องอดิศรน่าจะช้า อ๋อ โอเคครับผม ขอบคุณหลายๆจ้า นะครับ ตอนก่อนหน้านี้ก็มันเป็นแบบนี้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ อาทิตย์หนึ่งละ เน็ตจะมีกระตุกกระตุกบ้างนะครับทุกท่าน ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็เอาตามสภาพแล้วกันนะ <laughs> บางวันมันก็เร็ว บางวันมันก็ช้านะครับ คุณน้องใบบัว วันนี้ดูข่าวดีมาบ้าง รอลุ้นกัน ลุงจะปลอดภัยจริงไหม อาทิตย์นี้มีลุ้นนะคะ อ๋อ ขอบคุณครับ อ๋อ วันนี้ก็ ผมยังไม่ได้ตามเข้าไปดู กรณีของที่ทนายรัชพลพูดถึงนะครับ ผมยังไม่ได้ตามเข้าไปดูทั้งหมด แต่ว่าดูเบื้องต้นเมื่อเช้านี้เพื่อนเปรียบเทียบเกี่ยวกับการลุกล้ำป่าโดยเจตนาไม่เจตนา ซึ่งก็กล่าวอ้างบุคคลคนหนึ่งมานะครับ ก็คือ ถ้าไม่ได้เจตนาก็ไม่มีความผิดนะครับ ทุกท่านไปดูคลิปของทนายรัชพลเองเด้อนะครับ แล้วก็เอามาวิเคราะห์ดูว่า ในกรณีของคุณลุงจะเป็นยังไง ไปเป็นในทางทิศไหนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเมื่อเช้าผมก็เข้าไปดู ไม่ใช่เมื่อเช้าหรอก เข้าประมาณบ่ายสามนี่ครับ เข้าไปดูพี่ทนายรัชพลนะครับ แล้วก็ ตึ๊ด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  อ๋อ สำหรับวันนี้ใครคิดถึงนิกกี้นะครับ เพื่อนก็ ออกมาโชว์ตัวแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เก็บคลิปมาฝากกันนะครับ ก็หายคิดถึงนิกกี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้เพื่อนก็ดูแบบ หงอยๆจังหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เล่นอยู่นะครับ เล่นอยู่นะครับ คุณหญิงครับผม คุณติ๊กสู้ๆ คุณวรัยพัฒน์กดให้แล้วค่ะ สู้ๆค่ะ ขอบคุณจ้านะครับ คุณทอมมี่นะฮะ ขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาทักทายกันนะครับ ฝากไว้หนึ่งอย่างก็คือว่าอย่ากล่าวพาดพิงบุคคลที่3นะครับ เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะมาแก้ต่างได้นะครับ ฉะนั้นเราจะงดละเว้นบุคคลที่3นะครับ เราจะไม่กล่าวถึงเขานะครับ เราก็จะอยู่เมาะๆแม่ๆของเรานะครับ ทักทายกันนะครับ ทุกวันนะครับ ก็ใครคิดถึงนิกกี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเจอนิกกี้ก็จะทำคลิปมาฝากกันนะครับ เพื่อนก็ช่วงนี้เพื่อนหาตัวเพื่อนยากนะ บางทีเพื่อนก็ไม่รู้ไปหลบนอนอยู่ไหนนะครับ มันต้องมีที่นอนของนิกกี้แน่นอนนะครับ อาจจะไปหลบที่ใดที่หนึ่งนอนนะครับ แต่หลังๆมา นางชอบมาแมะนอนแถวๆล้อรถผมนี่แหละครับ <laughs> เวลารถจอดปุ๊บก็มาแล้วนะครับ เหมือนรู้เวลานะครับ ก็เลยได้คลิปมาฝากกันนะครับทุกท่าน เพราะว่าเพื่อนมาหาอยู่ล้อรถเลยนะครับ คุณติ๊กบอกว่าสู้สู้ คุณวลัยพัฒน์กดให้แล้วนะคะ สู้ๆค่ะ คุณทอมมี่ดีใจเห็นป้าไลฟ์ลงคลิปให้เห็นหน้าลุงนะฮะ อ๋อ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมเข้าไปชมเด้อนะฮะ คุณทอมมี่ แต่ว่าตอน บ่ายประมาณบ่ายโมงมั้ง บ่ายโมงน่ะ พวกผมน่ะก็เจอป้ารอบนึงก็คือพี่แอดชิดเนาะ พี่แอดชิดพาป้าไปทำธุระ แล้วตอนกลับมาพวกผมก็ไปสวัสดีป้าอยู่นะครับ คุณหญิงเล็กพันบุตรว่าเราต้องตามหา <laughs> ครับผม คุณโลจอยดีจ้า คิดดีทำดี สุขใจเนาะ สู้ๆนะ คุณแสงจันทร์สู้ๆจ้า แอดเลิกดูทีวีนานแล้วนะฮะ ขอบคุณจ้านะฮะ คุณน้ำหวานว่า YouTube เก็บข้าวของตามเพจต่างๆที่ว่าลุง YouTube เก็บข้อมูลตามเพจต่างๆที่ว่าลุงด้วยเพื่อเผื่อแกฟ้องกลับ อ๋อ ขอบคุณจ้านะครับ ของผมก็เก็บของผมอยู่นะครับทุกท่านนะ เดี๋ยวผมก็จะเก็บไปเรื่อยๆนะครับ คุณหญิงบอกว่ากดให้แล้วไปตามต่อนะฮะ ขอบคุณจ้า คุณนวลบอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับนะฮะ คุณนวลกดไลค์ให้แล้ว คุณนวล เลิฟๆมานะครับ นะฮะ คุณทอมมี่บอกว่านิกกี้หลบสื่อ <laughs> ครับผมขอบคุณมากๆ คุณนวลเจริญสุขนะครับ ขอบคุณจ้า โอเค โอเค เพิ่นว่านะจ๊ะ นะครับ ขอบคุณครับนะฮะ เดี๋ยวก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเน็ตกระตุกก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมันจะรีรันเองนะครับทุกท่านนะฮะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับเด้อท่านใดเข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับ200เอ้ยไม่ใช่112ไลค์นะครับที่ชอบกดชอบมานะแล้วก็จำนวนผู้ชมตอนนี้44ท่านนะครับขอต้อนรับสู่ช่องอดิศรสกลนครนะครับก็ขอบคุณฝากขอบคุณ FC ทุกท่านน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากๆที่วันนี้ที่ทำให้เราถึง 15,000 ซับแล้วนะครับขอบคุณครับนะฮะขอบคุณ แอดเอกับแอดนูก็ขอบคุณพระคุณทุกท่านมากที่เมตตาเรานะครับทำให้เราก้าวมาถึง 15,000 ซับแล้วเดี๋ยวกำหนดการรำแก้บนนะครับของแม่โสระพีแม่โสระดาเนี่ยเดี๋ยวเราวันนี้เราปรึกษากันแล้วบอกว่าอาทิตย์นี้ยังไม่เหมาะนะครับเราขอเป็นอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวกำหนดวันอีกทีเราจะได้ประสานคุณย่าอาชิซึ่งวันนี้คุณย่าก็ ไปทำคลิปนอกพื้นที่นะครับก็ เลยยังไม่ได้คุยกับคุณย่าไว้ฉะนั้นเราคุยกันเบื้องต้นไว้ว่าเดี๋ยวคงขอเป็นอาทิตย์หน้าละกันนะครับให้เหตุการณ์ต่างๆมันดีขึ้นกว่านี้สักหน่อยนะครับให้ เวลาลุงได้พักด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าส่วนเป็นวันไหนนั้นเดี๋ยวมาตามดูพวกเรานะครับได้รำแก้บนแน่นอนนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่มีสัจจะวาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากนะครับเพราะว่าเราเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าถึง 15,000 ซับแล้วก็ 20,000 ซับเราก็จะรำนะครับแล้วก็จะมีคุณย่าช่วยเรารำเหมือนเดิมตอนที่ถึง 10,000 ซับคุณย่าก็ช่วยเรารำนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเรานะฮะคุณนฤมลว่ากดแล้วนะคะคิดถึงทุกคนนะคะขอบคุณครับคุณปาริชาติว่าสวัสดีจากแอดนะฮะสวัสดีครับนะฮะคุณเศรษฐีเห็นนิกกี้มา รำช่วยย่าอาชิอยู่ค่ะโอ้จริงเหรอครับอ๋อขอบคุณครับพอดีช่วงหัวค่ำผมเห็นอยู่ว่าคุณย่าจะไปรำแต่ว่าพอดีผมน่ะพากันไปธุระในเมืองแล้วผมก็เลยไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูย้อนหลังนะครับคุณณัฐชุนันท์บอกว่าดันดันเด้อนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับคุณก้อยนะฮะบอกว่าสวัสดีค่ะกดไลค์ให้แล้วนะคะจากเยอรมันขอบคุณครับนะฮะ คุณทอมมี่บอกว่ายอดซับไล่ตามช่องน้องก้าวมาติดๆแล้วขอบคุณครับนะฮะขอบคุณหลายๆจ้า ตอนนี้แอดนุกบอกว่า มันค้างบอกครับทุกท่าน ขึ้นใหม่แอดท่านบอกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวแอดขึ้นใหม่ แอดนุกบอกว่ามันค้าง คุณนฤมลวอสดีใจด้วยนะแอดนะฮะ ค้างหรือเปล่าครับทุกท่านค้างไหม อ๋อคุณทอมมี่บอกว่ารอชมนะคะแอดนุกใส่ชุดภูไทยสวยๆสวยๆมาลำด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆจ้ะ ตอนนี้เดี๋ยวเช็คระบบก่อนนะครับทุกท่านว่าค้างไหมผมเปิดมือถือก่อนเด้อครับ พอดีแอดนุกแจ้งมาบอกว่ามันบอกให้ขึ้นใหม่เดี๋ยวผมเช็คก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับ อินเทอร์เน็ตนะครับ เดี๋ยวผมเช็คสัญญาณก่อนนะครับ อาจจะกระตุกกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับ คุณลุงนภากดให้แล้วจ้าคุณนิกกี้จุงคุณรักมีเหตุผลบอกว่ายินดีด้วยเป็นกำลังใจให้เสมอเด้อนะครับ
บอกว่าให้ขึ้นไลฟ์สดมือถือเลยไม่เป็นไร
คุณลุงนภา FC อุตรดิตถ์
คือ
ค้างเหรอ
คือภาพกับเสียงเพื่อนน่ะมันไม่ไปด้วยกันมันไม่ได้อรรถรสมันอืด
อ๋อ ภาพกับเสียงไม่ไปด้วยกันพี่น้องเอ้ยนะครับขออภัย
ขึ้นไลฟ์แป๊บเดียวมันไปมันโอเคกว่า
แป๊บหนึ่งนะครับถ้างั้น เดี๋ยว
เพื่อนค่อยเปิดเพลงเอามันก็โอเคอยู่ได้อยู่
ระบบภาพกับเสียงไม่ไปด้วยกัน